การทำกายภาพบำบัดในผู้ป่วยข้อเท้าพลิก จัดทำโดยหน่วยเท้าและข้อเท้า ภาควิชาออร์โธปิดิกส์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ป่วยข้อเท้าพลิกจะมาพบแพทย์ก็ต่อเมื่อมีการบาดเจ็บรุนแรง มีการปวดมาก มีอาการบวมมาก มีข้อเท้าผิดรูป ไม่สามารถลงน้ำหนักได้ หรือกดเจ็บบริเวณตาตุ่ม ปุ่มกระดูกรอบๆข้อเท้า เป้าหมายในการรักษาผู้ป่วยข้อเท้าพลิก คือการลดการปวด ป้องกันข้อเท้าติด และผู้ป่วยสามารถกลับไปเล่นกีฬาได้ตามปกติ ขั้นตอนการทำกายภาพบำบัด แบ่งเป็น สี่ ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การลดอาการปวด ขั้นตอนที่ สอง การลดบวม ขั้นตอนที่ สาม การลดอาการปวดและบวม เพิ่มความสมดุลของข้อเท้า ขั้นตอนที่ สี่ การฝึกเพื่อให้กลับไปสู่การเล่นกีฬาตามปกติ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ในการกายภาพบำบัด ได้แก่ หนึ่ง การเลส หรือการพักใช้ข้อเท้า ข้อ สอง การประคบเย็น ข้อ สาม การใช้ผ้ายืดพันข้อเท้า ข้อ สี่ การยกเท้าสูง การประคบเย็น ใช้เจลเย็นหรือน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส พันด้วยผ้า ประคบบริเวณที่ปวดและบวมของข้อเท้า โดยประคบเป็นเวลา สิบห้า นาที เป็นจำนวน สาม ครั้งใน หนึ่ง วัน การพันผ้ายืดบริเวณข้อเท้า ใช้ผ้ายืดพันตั้งแต่ปลายเท้า ขึ้นมาบริเวณหน้าแข้งผ่านข้อเท้า ขณะพันให้ผู้ป่วยกระดกข้อเท้า เก้าสิบ องศา การพันไม่ควรจะแน่นหรือหลวมจนเกินไปเฟสที่สองในการทำกายภาพบำบัด เป้าหมายเพื่อการลดบวม เมื่อข้อเท้าลดบวม สามารถทำการ stretching หรือยืดเอ็นร้อยหวาย ทำการเคลื่อนไหวกระดกข้อเท้า ขึ้นลง บิดเท้าเข้าข้างใน บิดเท้าออกข้างนอก และเริ่มลงน้ำหนักได้ การยืดเอ็นร้อยหวาย ใช้ผ้ายืดหรือยางยืดเกี่ยวบริเวณปลายเท้า แล้วให้ผู้ป่วยกระดกข้อเท้าขึ้นและดึงผ้ายืด เพื่อให้เอ็นร้อยหวายเกิดความตึง การฝึกการเคลื่อนไหวของข้อเท้า ให้ผู้ป่วยทำการกระดกข้อเท้าขึ้น และลง หลังจากนั้นให้ทำการกระดกข้อเท้าเข้าข้างใน และบิดออกข้างนอก ต่อมาให้ผู้ช่วยดันข้อเท้าให้กระดกขึ้น กระดกลง ช่วยบิดเท้าเข้าข้างใน บิดเท้าออกข้างนอก เฟสที่สามของการทำกายภาพบำบัด เมื่อข้อเท้ายุบบวมและไม่ปวด สามารถเริ่มฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ โดยการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้า ฝึก proprioceptive exercise ลงน้ำหนักได้มากขึ้น และเพิ่มพิกัดการเคลื่อนไหวของข้อเท้ามากขึ้น การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบข้อเท้า ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ใช้ผ้ายืดหรือยางยืด เกี่ยวบริเวณปลายเท้าจากด้านในสู่ด้านนอก ให้ผู้ช่วยทำการดึงเท้าเข้าด้านใน และให้ผู้ป่วยทำการบิดข้อเท้าออกด้านนอก ค้างไว้เป็นเวลา สิบ วินาที จากนั้นให้ปล่อยลง ทำซ้ำเป็นจำนวน สาม ครั้ง การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้านหน้าข้อเท้า ให้ใช้ผ้ายางหรือยางยืดเกี่ยวบริเวณปลายเท้า และให้ผู้ช่วยดึงข้อเท้าลง หลังจากนั้นให้ผู้ป่วยกระดกข้อเท้าขึ้นต้านแรงกับผ้ายาง เป็นเวลา สิบ วินาที ทำซ้ำเป็นจำนวน สาม ครั้ง การฝึกกล้ามเนื้อด้านหลังข้อเท้า ให้ใช้ผ้ายืดหรือยางยืดเกี่ยวบริเวณปลายเท้า แล้วดึงกระดกข้อเท้าขึ้น ให้ผู้ป่วยถีบข้อเท้าลงต้านแรงกับผ้ายาง ค้างไว้เป็นเวลา สิบ วินาที ทำซ้ำเป็นจำนวน สาม ครั้ง การฝึกกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังข้อเท้า ให้ผู้ป่วย วางเท้าลงบนผ้า แล้วทำการใช้ปลายนิ้ว หยิบผ้า เกร็งไว้เป็นเวลา สิบ วินาที ทำซ้ำเป็นจำนวน สาม ครั้ง การฝึก proprioceptive exercise ให้ผู้ป่วยยืนบนผ้าที่นุ่ม หรือยางที่มีความสูง หลังจากนั้นให้ยกขาข้างที่ดีขึ้น และทำการทรงตัว ข้อเท้าจะฝึกทรงตัวไม่ให้ล้ม เพื่อสร้างสมดุลของร่างกาย เฟสที่สี่ของการทำกายภาพบำบัด ได้แก่การฝึกเพื่อกลับไปเล่นกีฬาตามปกติ ให้ทำการฝึก proprioceptive exercise โดยฝึก balance ให้มากกว่าเดิม และทำการฝึก Sport Specific Program ฝึก balance ของข้อเท้าทั้งสองข้าง เพื่อให้เตรียมพร้อมก่อนกลับไปเล่นกีฬา การฝึก Balance Training ก่อนกลับไปเล่นกีฬา การรักษาข้อเท้าพลิก สามารถรักษาให้หายได้โดยไม่ต้องผ่าตัด แต่ถ้าอาการเป็นรุนแรง ควรมาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัย การกายภาพบำบัด ถ้าทำได้ถูกต้องและรวดเร็วตามเฟสที่ให้ไว้ สามารถป้องกันข้อเท้าติด และสามารถทำให้ผู้ป่วยกลับไปเล่นกีฬาได้ตามปกติ